คืออยากจะบอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังมีมที่โคตรดีตั้งแต่เปิดปีมาเลยทุกคน ดูแล้วเล่า EP นี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องซองแดงแต่งผีครับผม คือเต้ได้มีโอกาสไปรอบกาล่าของซองแดงแต่งผีเนาะและนี่คือ 3 สิ่งที่เต้อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าเต้ประทับใจอะไรในภาพยนตร์เรื่องนี้บ้าง อันแรกนะครับผมเรื่องพล็อตครับพล็อตของซองแดงแต่งผีเนี่ยเอาจริงๆนะเขา based on มาจากของเวอร์ชันไทเปเนาะซึ่งเต้ยังไม่เคยดูของไทเปเลยเนี่ยคือการดูครั้งแรกของซองแดงแต่งผี แล้วเต้รู้สึกว่าพล็อตของอันเนี้ยมีความน่าสนใจและเขาเขียนมาโคตรจะ traditional ไทยอะแล้วมีความ comedy เข้าไปมันเป็นหนังมีมหนังตลกที่เต้รู้สึกว่าการส่งมุกของบิวกินพีพีสองคนเนี้ยเธอมันไหลไปเรื่อยๆ มันเข้าใจแล้วเออฉันอยากให้ทุกคนเข้าไปดูอะคือน้องสองคนเก่งมากๆ แล้วนักแสดงทุกคนในนั้นก็คือการส่งมุกการตีมุกกันแล้วก็ต้องขอชมจริงๆนะกับคนเขียนบท คือคนเขียนบทเนี่ยเขาเกลี่ย airtime มาให้ทุกตัวละครมีความสำคัญเท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่โผล่มาตั้งแต่ตัวแรก จนถึงฉากสุดท้ายตอนจบอะไรแบบเนี้ยเต้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่ครบรสนะไม่ว่าจะเป็น comedy เนาะหรือแม้แต่กระทั่งแบบดราม่าการส่งอารมณ์เส้นเรื่องต่างๆ อะไรแบบเนี้ยมันทำให้เราลุ้นไปตามตัวละคร เราเห็นใจตัวละคร เราเศร้าตามตัวละคร เรามีความสุขตามตัวละคร หรือแม้แต่กระทั่งแบบฉากต่างๆ ที่มันเป็นมีมอะทุกคนคือแม่งประทับใจตั้งแต่เปิดเรื่องยันปิดเรื่องเหมือนกัน ข้อที่2นะครับผมการแสดงขอชมบิวกินพีพีจริงๆ คือเต้เคยมีโอกาสครั้งหนึ่งเคยได้ร่วมงานกับน้อง แล้วก็ดูน้องๆผ่านสื่อต่างๆ มาเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าการแสดงของน้องทั้งสองคนอ่ะมันทั้งเติบโตขึ้นมันทั้งมีมิติที่หลากหลายด้านขึ้น ถ้าเราพูดถึงบิวกินก่อนเนาะบิวกินอ่ะแสดงให้เราเชื่อได้เลยว่าเนี่ยคือเม่นไม่ใช่บิวกิน แล้วตัวละครเม่นเนี้ยมันมีทั้งความเศร้ามีทั้งความตลกในตัวเอง มันมีทั้งเส้นเรื่องในชีวิตต่างๆ ที่ตัวของเขาอะถูกเล่าออกมาผ่านบิวกินอะพีพีใช่ไหมใน part ของการเป็นตีตีอะพีพีก็คือเล่นออกมาถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครตัวนี้ออกมาได้ดีมากๆเหมือนกัน อยากให้ทุกคนไปเห็นจริงๆ เพราะว่าทุกอย่างคือเราไม่เชื่อเลยว่า 2 คนนี้คือบิวกินกับพีพีเราเชื่อว่าเนี่ยคือเม่นกับตีตีจริงๆ ถ้าจะบอกว่าประทับใจฉากไหนนะครับผมเต้บอกได้เลยว่าประทับใจตั้งแต่ฉากเปิดทุกคนดูเถอะกรี๊ดแน่นอนจริงๆ จะบอกได้เลย และสุดท้ายนะครับผมอารมณ์ที่ได้จากหนังเรื่องนี้นะครับเราว่าหนังเสิร์ฟทั้งมีมเสิร์ฟทั้ง comedy เสิร์ฟทั้งดราม่าได้ดี การจัดวางตัวละคร การส่งอารมณ์การของนักแสดง หรือว่าเส้นเรื่องต่างๆ ที่ถูกเขียนขึ้นมา ทุกอย่างมันมีความพอดีมันจัดแจงในความพอดีมากๆเรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้คือกลมมาก แล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่น่าดูอีกเรื่องนึงมากๆในเดือนนี้นะครับแล้วใครที่ดูซองแดงแต่งผีแล้วคิดเหมือนกันบ้างคอมเมนต์มาบ้างนะครับซองแดงแต่งผีหนังดีต้องดูครับ